Wanna be your love, wanna be your love, wanna be your love.
มา
Love, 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 love. Wanna be your love, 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 love. Wanna be your love,
สุดยอด มาก
wanna be your love, wanna be your love.
ค่อยชื่นใจ ที่ทุกคนยังร้องเป็นท่อนนี้ อาจจะร้องเป็นท่อนเดียว ร้องเป็นท่อนเดียวหรือเปล่า
ไม่
ไม่จริง
ได้ทั้งเพลงอ่ะพี่
ไม่ใช่
เอาไมค์มาสิ
ก็เพลงเมื่อกี้นะครับผมเป็นเพลงซิงเกิลที่ 2 ของผมนะครับผมชื่อว่าสถานีอกหักนะฮะ ก็ชื่อภาษาอังกฤษชื่อ Breaking Heart Station นะครับผมใครที่ยังไม่ได้ฟังก็สามารถไปฟังได้ พอรู้สึกว่า พอฟังเพลงเนี้ย แล้วรู้สึกว่าอากาศมันร้อนรู้สึกมันอกหัก ก็เลยอยากจะ ฮะ
อกหักมากปะ
กี่โมงกี่โมง
อกหักมากปะ
มากสิหนู
อะไรของคุณคะเนี่ย
เกือบเท่แล้ว
เกือบเท่ละติดถุงมือ
โอ้โห
อกหักมากปะใช่ไหม เฮียว่า ก็อาจจะยังนะหนู
อาจจะยัง หรืออาจจะอยากลอง
เอ้ยแล้วพี่มาทำอะไรผมเนี่ย
เอา
อ๋อเปลี่ยนเก็บไม้อ๋อเปลี่ยนอ๋อโอเค
ไม่ได้เลย
มีแต่มีแวะไปแกล้งพี่เขาได้อีกเนาะ
เออ เอาเหอะ
ฮัลโหล test test ทุกคนได้ยินชัดไหมฮะ
ชัดแจ๋ว
โอเค
ชัดแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาจำลองการตีกันให้ดูนะครับ
ฮะ
พี่นิวเท้าเอว
ไปละกลับละ
ไม่เพราะว่าเมื่อกี้ VTR เห็นแล้วใช่ไหม
เอาจริงเฮียยังไม่เห็น VTR เลย
หนูเห็น
อ๋อหนูแอบไปดูทีวี
ไม่หนูมีตา
เฮียก็มีตา
ไม่เห็นไม่มองก็จะเห็นแย่งแล้ว
เฮียมองอยู่ตรงหน้าเฮียคือหนู อ้าว พูดอะไรผิดอ่ะหนู
ไปไม่เป็นเลยลูก
โอเคไม่ตีแล้ว
เล่นเขาต่อจะแท้
ไหนบอกว่าอะไร
อุตส่าห์จะเข้า part toxic romance ซะหน่อย
ไม่อยาก toxic ถ้าหนูอยาก toxic จริงๆมาคุยกับเฮียตรงนี้
อุ้ย
ไปคุยกันหลังบ้านดีกว่าอย่าให้คนอื่นรู้ว่าเรา toxic
ไปด้วยได้ปะ
เฮ้ย
อะไร
ตกใจ
ตกฮะ
นึกว่าผี
ตกใจจริงปะเนี่ย
ตกใจจริง
เอ้า
จริง
ก็ไฟมันยังไม่เปิดอ่ะ
จำคิวไม่ได้เหรอ
จำได้แต่ไม่คิดว่าเขามาตั้งแล้ว
อ๋อ
คือเขามาตั้งหรือมาเล่น
มิสซี่
อาจจะมาเล่น
อาจจะมาเล่น้
โอ
ทำไมมัน toxic ไงหนู
คือจะบอกว่าถึง part นี้จะเป็นการ toxic แต่ผมว่าทุกความรักในความ toxic มันอาจจะยังมีความแซ่บหลงเหลืออยู่บ้าง อยากจะรู้ไหมล่ะว่า toxic แล้วแซ่บมันเป็นยังไง ก็ไปดูกันเลยจ้า